สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ วันนี้ลูกค้านะครับ TOYOTA HIACE นะครับรถตู้ได้เข้ามาอัปเกรดไฟหน้าเป็นตัว BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Action นะครับ พร้อมรหัส Quick Start สี่สิบห้า วัตต์ครับ วงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style นะครับ Daylight สาม step นะครับ เดี๋ยวเราดูแสงตัวรถกันเลยครับ สตาร์ทรถครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่นะครับ ติดพร้อมวงแหวนนะครับ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ เป็นวิ่งตามนะครับ ปิดไฟฉุกเฉินครับ เปิดไฟต่ำครับ สูงครับ ปล่อยครับ projector ทางเราเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ จะดูแสงหน้าตัวรถกันครับ สูงครับ ปล่อยครับ เราดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ สนใจจ้างใช้งานดีๆเนียนได้ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขา ขอบคุณครับ